สติ
กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับรายการ Fact U ยิ่งดูยิ่งรู้จริงครับ เรื่องไหน Fact เรื่องไหน Fake เดี๋ยวเรารู้กันแน่นอน
ทำไมต้อง FACT U อ่ะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เฮ้ยน็อตมึงสังเกตป่าวว่าเดี๋ยวนี้สังคมไทยแม่งไม่ค่อยแบบสนใจอะไรเลยเว้ย บางทีถ้าแม่งแบบไม่เกี่ยวข้องกับตัวเองนะมันก็ปล่อยผ่านไปเลยมันก็บอกช่างมันอ๋อหรือแล้วไงเด้อ
เนี่ยมันจะไปสนใจอะไร
มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย
ก็ฟังอยู่มันจะไปสนใจอะไรแล้ว
เล่นแม่งเกม
คนสมัยนี้เอ้ยเล่นแต่เกมขึ้น BTS ไปนี่นั่งเล่นโทรศัพท์หน้ายังไม่มองกันเลย ขึ้นไปเอาตูดเสียบเสายืนกดโทรศัพท์นะ
มึงด่ากูเนี่ย หื
หืม
มึงด่ากูเหรอ
อ้าว
และนี่ก็เป็นเหตุผลที่คนกากๆเกรียนๆอย่างเราเนี่ยต้องมาพูดถึงความจริงในสังคมกันครับเพราะว่ามันไม่มีใครกล้าพูดเลย พูดออกมามันก็ช่างแม่งไม่แคร์ และความจริงเรื่องแรกวันนี้นะครับก็คือเรื่องของ กะหรี่ไงล่ะ รู้จักไหมมึงอ่ะ
รู้จักสิแหม สนามหลวงวงเวียน22โรงแรมสยามสบตันแม่ member อยู่นี่
มึงอายุเท่าไหร่เนี่ยมึง member สบตัน
17
17มึงเข้าได้แล้วเหรอ
มีตังค์มั้ยล่ะมีตังค์เข้าได้
มึงเอาตังค์ใครมา สบตัน ตังค์แม่ นี่
27
จังไร มึงมีหัวไว้ตัดผมอย่างเดียวเลยมึงเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องตัดกันแล้วเดี๋ยวนี้เขาตัดรองทรง
เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวเราไปฟังความเห็นของคนในสังคมว่า เขารู้ไหมว่าทำไมผู้หญิงขายบริการถึงเรียกว่ากะหรี่ซึ่งวิธีการที่เราจะรู้แม่งง่ายมากๆเลยครับ รู้ไหมทำไง
ทำไงอะ
มึงไปถามให้กูหน่อย
แล้วทำไมต้องไป ทำไมไม่ไปเอง
มึงไปถามให้หน่อย มึงไม่ต้องถามว่าทำไมกูถึงให้มึงไปมึงเอาไปถามให้กูหน่อยว่ามึงเห็นผู้หญิงคนนั้นไหม
อ่าอ่า
มึงไปถามเขาว่าพี่ครับรู้จักกะหรี่ไหมครับ
อ่า
เคยตีกะหรี่ไหมครับทำไมเขาถึงเรียกว่ากะหรี่ครับ
อ่า อ่า
มึงไปถามให้กูหน่อย
แล้วทำไมไม่ไปเองอะ
คนดูเขารอดูอยู่มึงไม่ต้องถามมากมึงไปได้แล้ว
ต้องไปใช่ไหม
ไปมึงลุกไปเลยไอสัตว์มึงไปเถอะเร็วๆไป ถามอยู่นั่นแหละเสียเวลากู จะเก็บเวลไง ทราบไหมครับว่าทำไมโสเภณีถึงเรียกว่ากะหรี่
ได้ยินเขาพูดมาครับ แต่ไม่รู้ว่าเพราะว่าอะไร
ไม่รู้อะค่ะ
<chuckles> ไม่รู้เหมือนกันพี่อันนี้
ไม่รู้เหรอ
ได้ยินเขาเรียกกันมา
ทำไมผู้หญิงขายบริการถึงเรียกว่ากะหรี่
อืม
ไม่รู้ค่ะว่าทำไมถึงเรียกว่ากะหรี่ก็พอๆกับที่หนูไม่รู้ว่าทำไมต้นไม้ถึงเรียกว่าต้นไม้
คิดว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับพวกแบบอาหารที่เรียกว่าแกงกะหรี่ผงกะหรี่อะไรอย่างงี้ป่ะ
ถามว่า
น่าจะมีความเกี่ยวข้องกันไหม
น่าจะเกี่ยวข้องกันอาจจะด้วยหนึ่ง ผงกะหรี่ของคนทั่วไปก็จะเหม็นใช่ไหมแล้วก็มันก็จะเละ
เละ
เพราะฉะนั้นคำว่ากะหรี่ของผู้หญิงขายบริการน่าจะลักษณะของสังคมที่มองว่าจะต้องเป็นผู้หญิงที่ดูเหม็นแล้วก็ดูเละก็เลยอาจจะไปเกี่ยวข้องกัน
กลิ่นแรงเงี้ย
ใช่กลิ่นแรงอะไรประมาณนี้เรื่องกลิ่นเรื่องเละเวลาโดนน้ำ
ผมรู้สึกว่ามัน เหมือนแกงกะหรี่มากกว่าไม่เหมือนกะหรี่ปั๊บแกงกะหรี่มันก็แบบ มันเหมือนเอาอะไรใส่รวมกันเข้าไปอ่ะมันเหมือนกับอะไรก็ได้อ่ะได้หมดทุกอย่าง แต่กะหรี่ปั๊บมันก็เหมือนเพราะว่าเวลาบีออกมามันก็เหมือนหีไง ก็เรียกผู้หญิงว่ากะหรี่
โอเค
รูปทรงมันเหมือนหี
นี่
มั่วๆมั้งมั่วๆดำๆเหมือนกัน น่าจะ
กะหรี่ปั๊บดำเหรอ
เละๆอะเละๆอะแกงกะหรี่อะ แบบมั่วๆมั่วๆใส่อะไรก็ได้เละๆดำๆหรือเปล่าไม่รู้
อาจจะเป็นกะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บ ปั๊บ
ปั๊บ ไม่อะคิดมันปั๊บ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 
ไม่เกี่ยวหรอกก็อันนั้นมันอาหารอันนี้มันเป็นสรรพนามเรียกอะ
กะหรี่ปั๊บเกี่ยวไหมไม่น่าจะเกี่ยวกับกะหรี่ปั๊บ
ไม่เกี่ยวเลย
เพราะว่ากะหรี่ปั๊บเนี่ยทำจากผงกะหรี่ก็เลยเรียกว่ากะหรี่ปั๊บแต่ว่าอาชีพกะหรี่เนี่ยนะ อาจจะเกี่ยวเรื่องของกลิ่นว่ามันเหม็นมันเละอะไรเงี้ยก็เหมือนอาชีพนี้ที่เหม็นที่เละแต่จริงๆก็เขาก็ไม่เหม็นไม่เละนะเขาเป็นอาชีพที่สร้างความสุขให้กับทุกคนนะไม่งั้นผู้ชายจะไประบายที่ไหนถ้าไม่มีอาชีพนี้
แล้วทำไมก็ต้องใช้คำว่าตีกะหรี่กันนะถ้างั้น
ถ้าใช้คำว่าตีกะหรี่ใช่ไหม อันนี้ <laughs> นั่นน่ะสิต้องถามผู้ชายสิทำไมผู้ชายใช้คำว่าตีกะหรี่อ่ะอาจจะเกิดจากเสียงก็ได้นะ
เหรอ
<laughs> เสียงเวลาแบบว่าเกิดกิจกรรมประกอบเข้าจังหวะมันจะดังแบบว่าเป๊ะๆเหมือนตีกันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ตีกะหรี่อะนะตอนกะหรี่ถ้ากะหรี่ถูกตีมันจะดังกันนะ
แม่อาจจะดังนะเวลาหนูไม่ใช่กะหรี่เวลาโดนตีดังเลยอะ
โอเค
เล่นเกมสบายเลยนะแหม
กูไม่ได้เล่นเกมเว้ย กูหาความรู้เรื่องกะหรี่เว้ย
โธ่
ตกลงมึงได้อะไรกลับมาไหม
ได้ก็เขาก็ว่ากันว่ากะหรี่ก็คือกะหรี่อ่ะเขาก็ตอบกันหมดอ่ะก็บอกว่ากะหรี่ก็คือกะหรี่ก็กะหรี่ก็คือกะหรี่ใช่กะหรี่ก็คือกะหรี่กับแกงกะหรี่
จบ ไม่รู้ว่าทำไมถึงเรียกว่ากะหรี่
ก็มันกะหรี่ก็คือกะหรี่ไง
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยว จะไขความเข้าใจผิดๆที่มีมาเนี่ย
อ่าฮะ
ให้ได้รู้กันว่าจริงๆแล้วทำไมเขาถึงเรียกว่ากะหรี่
นั่นนะ
ทำไมถึงเรียกผู้หญิงขายบริการว่ากะหรี่
ก็บอกว่ากะหรี่ก็คือกะหรี่ก็กะหรี่ก็คือกะหรี่ใช่กะหรี่ก็คือกะหรี่กับแกงกะหรี่
เรื่องนี้มันมีเงี่ยนงำ
เงียนจัง
เงี่ยนจังทำไมล่ะ
เงียนไงเฮีย นี่มึงไม่ได้อะไรกลับมาเลยใช่ไหม
ก็เขาก็บอกว่ากะหรี่ก็คือกะหรี่กะหรี่กับแกงกะหรี่เนี่ยมีสองอย่าง
คำว่ากะหรี่ที่คนไทยใช้เรียกแทนโสเภณีนะครับจริงๆแล้วเป็นภาษาแขกคนแขกเขาจะมีคำว่าโชกะลีและโชกะลาครับโชกะลีใช้เรียกเด็กผู้หญิงโชกะลาใช้เรียกเด็กผู้ชายคำว่าโชกะลีก็คงจะใกล้กับภาษาปากของคนไทยนะครับที่เอาไว้เรียกผู้หญิงสาวๆที่หากินทางนี้ว่าอีหนูนั่นเอง เข้าใจว่าคำว่าโชกะลีเนี่ยแหละครับที่ได้เพี้ยนมาเป็นช็อกกะลีและในที่สุดก็กร่อนจนเหลือมาแค่คำว่ากะหรี่นั่นเองแต่ในภาษาแขกนะครับคำว่าโฉกะลีไม่ได้แปลว่าผู้หญิงโสเภณีนะครับเพราะว่าเขามีอีกคำหนึ่งที่เอาไว้ใช้เรียกผู้หญิงโสเภณีโดยเฉพาะนั่นก็คือคำว่ารันทีครับส่วนกะหรี่แกงกะหรี่ผงกะหรี่เนี่ยมีที่มาอีกที่หนึ่งนะครับเป็นภาษาอินเดียครับเอาไว้ทำแกงเผ็ดประเภทน้ำแกงครับผมซึ่งคำว่ากะหรี่ในภาษาอินเดียเนี่ยแปลว่าน้ำแกงครับและมีช่วงเวลาที่อินเดียนะครับตกอยู่ใต้อาณานิคมของอังกฤษเป็นเวลากว่า200 ปีครับณตอนนั้นเองครับอังกฤษก็ติดใจในรสชาติของผงกะหรี่ของอินเดียแล้วก็ได้นำไปขายนะครับได้รับความนิยมทั้งอังกฤษและก็ฝรั่งเศสสุดท้ายก็ได้เรียกแกงนี้นะครับว่าเคอรี่นั่นเองเพราะฉะนั้นสรุปเลยนะครับกะหรี่ที่แปลว่าเครื่องแกงเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับโสเภณีนะครับแล้วคำว่ากะหรี่ในภาษาแขกจริงๆแล้วก็ไม่ได้แปลว่าโสเภณีเช่นกันเพราะฉะนั้นกรุณาอย่าใช้ผิดนะครับ
เฮ้ยไอ้เย็ดแค่เฮ้ยไอ้เย็ดแค่ไอ้เจ๊เจ้ แม่งสุดยอดจ้ะ
ไม่ตัดน้ำลายมึงใส่แขนกูเลยเนี่ยตกลงมึงรู้ยังว่าเขาทำไมถึงเรียกว่ากะหรี่
โอ้สุดยอดอ่ะ
จริงๆก็แปลว่าอีหนูครับ
อืม
คือมันไม่มีอะไรมากกว่านั้นเลยจริงๆมันเป็นภาษาแขกไง
อ่ะ
เมื่อก่อนแขกเข้ามาในเมืองไทยแล้วก็มีคำว่าโชกะลี
ใช่
ก็คือเรียกว่าอีหนูแล้วก็ก่อนมาเหลือกะหรี่ซะงั้นคนไทยเข้าใจผิดซะงั้นแต่ก็เรียกกันมาด้วยความแบบมันปากอีกะหรี่
อืม อ่าฮะ เอ๊ะไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเหรอถ้าโดนเรียกตรงกลางถนนแล้วมีคนอยู่เยอะอีกะหรี่
ไม่เจ็บ ไอ้สัตว์
อันนี้ก็เป็นความจริงอีกเรื่องนึงนะครับที่อยากจะฝากคุณผู้ชมไว้นะครับยังไงไอเนี้ยเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มองว่าจริงๆมันก็ไม่น่าจะถามนะถามทำไมว่ากะหรี่มันแปลว่าอะไร
อ่า นั่นดิถามทำไมเนี่ย
กูถามไปแล้วก็ปล่อยกูเหอะนะครับเรื่องเล็กน้อยๆแค่นี้คนยังเชื่อกันทั้งสังคมอ่ะ
อืม อืม อือฮึ
และต่อไปถ้ามันมีเรื่องที่แบบ ใหญ่กว่านี้ คนจะปล่อยผ่านหรือเปล่าอันนี้ผมฝากให้
ว้าว
ช่วยสะกิดต่อมความอยากรู้นิดนึงต่อมแยด
ต่อมแตก
ต่อม <laughs> ยังไงพบกันใหม่กับเราได้นะครับในรายการ Fuck you
แฟกอยู่
ยิ่งดู
ยิงเสียวอ่ะ
ต่อมแยด
เฮ้ยไอ้เย็ดแค่
ถ้างั้นพวกเราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ถ่ายติดสับมาด้วย นี่เฮดี้
เฮ้ยเจ็ดแค่ สุดยอดอ่ะ
ฝุ่นมึง
โอ๊ยโอ๊ยจะหล่นโอ๊ยโอ๊ย
ทับกูทำเชี่ย